สวัสดี สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็พบกับน้องจ๋ามหอมเชียงตุงนะคะ วันนี้น้องจ๋ามหอมก็จะไปตำข้าวเขียบนะคะ ก็จะไปกับแม่นะคะ พ่อแล้วก็พี่ชายอีกคนนึงนะคะ ก็ไปกันเลยค่ะ
นี่นะคะ น้องจ๋ามหอมก็มาถึงแล้วนะคะ ก็ตอนนี้ก็จะมีพ่อ พี่ชาย แล้วก็แม่นะคะ แล้วก็คนทั้งบ้านนะคะ เขามาช่วยกันนะคะ ก็ตำแบบนี้ไปเรื่อยๆ นะคะ จนกว่ามันจะละเอียดดีนะคะ พอมันละเอียดนิดๆ นะคะ เราก็ใส่เกลือ แล้วก็ผงชูรสนะคะ แล้วก็พริก แล้วก็ผัก แล้วก็ขิงนะคะ แล้วก็ใส่ลงไปเลยนะคะ แล้วก็ค่อยๆ ตำนะคะ แล้วก็ค่อยๆ ตำจนกว่ามันจะละเอียดดีนะคะ พอมันเข้ากันแล้ว มันละเอียดแล้วใช่ไหม เราก็ใส่น้ำลงไปนะคะ แล้วก็ตำไปอีก ตำเบาๆ นะคะ แล้วก็จนกว่ามันจะละเอียดดีอีกครั้งหนึ่งนะคะ จนกว่าน้ำมันจะแห้งลงไปนะคะ พอน้ำมันแห้งลงไปเราก็ได้แล้วนะคะ แล้วตอนนี้มันก็เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะใส่ในกระติกนะคะ เราก็จะใส่ในนั้นนะคะ
อา
บนนลุกๆ ไว้เนาะ ข้าวเหนียว ข้าวนี่สั่น
อ่อนก็จิ้มโดน สามมือตักสองปอกเลย ไหว ที่ทำกินนะ จอมันไก่พูดโปโปงอะ มันใส่นี่ไก่ยาไอ้ดิมันนะ
วันนี้สองสามเจ้า สองสามเจ้าเนาะ
สามเจ้า 2 วันค่ะ
เอาหวานมาพริกนี่นะ ผักใส่นะ งาม หยอกหยอก
ใส่สักนิด ใส่ถั่วหน่อลง ใส่พริกนี่ ใส่เกลือนี่ ใส่สักนิดเอ๊ะ หวานสามจาน
ไอ้หม้อใส่ถั่วหน่อลงลอย
ไว้นั่ง นั่นละมือพักให้มันจะแกะ
นั่นน่ะ เออ
เอามาช่วยแม่ทำนะคะ นี่ข้าวเข็บนะคะ เราต้องใส่ เราต้องน้ำมันทุกมื้อก่อน แม่มือวางแล้ว
อ๋อ มันไม่ใช่ละเธอ เอาอันใหม่ละ มันปั่นมาอะไรกันน่ะ มันแปลงเป็นน้ำมัน
นี่นะคะ นี่เราก็ใส่น้ำมันนะ น้ำมันก็จะมีไข่แล้วก็น้ำมันงานะคะ
ไข่ต้ม ไม่ใช่ไข่ดิบ
ไข่ต้ม มาดูใกล้ๆ จะทำให้ดูนะคะ ถ้าน้องจ๋ามหอมทำนี่มันจะตลกมากเลย ยังทำไม่เป็นนะคะ
มาแข่งกัน
ไปฝาข้างเก่า
เหมือนหน้าคนทำ
เสร็จแล้ว สวยมากเลย
สวยตาย
ไปดูแม่ทำ
แตกต่างกัน
ร้อน
ใช้กี่ปั้นเนี่ย
สองปั้นครึ่ง ในข้าวนี่นะคะ เขาจะใส่พริก แล้วก็เกลือ แล้วก็ผักโบ
พริก
แล้วก็พริก เกลือ แล้วก็
ผงชูรส
แล้วเขาก็ ถ้าเสร็จแล้วเขาก็เอาไปตาก ถ้ามันแห้งก็เอาไปกินได้เลย นี่คราวนี้สวยมากเลย เราก็ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ นะคะ ก็ใกล้จะเสร็จแล้วนะคะ แม่ไปเอาอะไร เขาเรียกว่าอะไร ข่า
นั่นแหละ
แม่ไปเอาข่านะคะ นี่เราก็เหน็บไว้รอนะคะ เสร็จแล้ว เหลือแค่นั้น เดี๋ยวก็เสร็จแล้ว เดี๋ยวก็เสร็จแล้วนะคะ
เขาต้องเอามือช่วยด้วยเหรอ
นี่ คนทำไม่เป็น
มาแข่งนะ
อันนี้กับคนทำเป็นกับคนไม่ทำเป็น เรายังไม่เคยทำสักครั้งนะ น้องสาวหอมยังไม่เคยทำนะคะ แม่มาแล้ว แม่มาแล้ว
ซื้อของมันเนาะ ของเขามีเยอะหลายก็อ่ะ
แล้วก็ตักเลย ตัก
มันมาแล้วก็ลูกออก
มันอ่อนดีแล้วอะ
อันนี้มีตังค์เหรอ เอากดยุบเลย
เราต้องมัด มัด
ข่ามันดุด
เราก็ใส่ได้แล้ว
เยี่ยวเยี่ยว
โอ้
<laughs> แตกแล้ว
มันไม่สวยแล้ว เอาไป
มันถ้าถึงกลางบางน่ะ มันก็ ถ้าคือเดี๋ยวมันมีปุ๋ยมันยกไปต้องคนของเรา
สวยมากเลย เหลือแค่นิดเดียวเอง เราก็ใกล้จะเสร็จแล้ว เราใกล้จะเสร็จแล้ว เอ้ย อันนี้สวยอยู่ นี่
เหมือนดอกไม้
มันจะมีพริก แล้วก็ผัก มันจะเห็นพริกกับผัก แล้วก็ขิง
ขิง
ข้าวเนี่ยนะ มันเป็นเม็ดอยู่ มันไม่
มันยังไม่ละเอียดดี
ใช่
จะตักให้ โอ้ ป่องตุ๊กแคบ
มันป่อง มันป่อง
ไปเลย ไปเลย
นี่
นี่ มันก็เกือบจะ ดูดิ
มาค่ะ วันนี้มีคนมาเป็นตากล้องให้นะคะ ทุกวันจะไม่มี สวยจริงๆ
มันจะมีสักแผ่นหนึ่งไหมที่มันกลมอ่ะ
จองของงามอ่ะ เขาน้องก็โหมกอยู่ ดีอ่ะ
จะเสร็จแล้วนะคะ ตอนนี้เหลือแค่นี้นะคะ เราก็จะทำให้มันเสร็จนะคะ
จะพอไหมเนี่ย เต้มันนี่
พอ ใส่น้ำมัน ก็จะเสร็จแล้ว ก็เหลือแค่ สอง สี่ ห้า หก
ถ้าผักช่างเทเหลือข้ามหมดเนี่ย มื้อนี้แฮมเกียงช่างเทอ่ะ ตึงเงือบ อ๋อ ก็ว่าช่างมาเฮ็ดตึงเงือบเนี่ย เฮ็ดจูไฟทาง เฮ็ดสลัดจูไฟทางเนี่ย มากินโต๊ะเตีย อ๋อ อ๋อ มื้อนี้ฮอกคำนี่เนาะ
นี่นะคะ เขาเรียกกันกินข้าวซอยน้อย
ก็ว่าให้ช่างตึงเงือบเนี่ย ทั้งเกียงช่างเนี่ย แถมไก่อะตัวเนาะมันก็
เสร็จแล้ว
ยังไม่เสร็จ
แถมไก่อะ มันได้ก็ลังมาไว้ยอกอยู่ ยอกที่มาได้ มาเอาเบอร์ละผักกาดปีมีนี่โน ผักกาดปีอะมีนี่โนเนี่ย กาดปีมี ผักกาดดอกก็มี มาเอาเบอร์ขาวแคม
โอ้ย มันไม่ได้แล้ว มันตก มันตก มันแข็ง
ลูกสุดท้ายแล้วเชียว
เราให้แม่ทำนะคะ ไม่เป็นแล้ว
มันเย็น
มันเย็น มันก็เลยเป็นแบบนี้ เสร็จแล้ว
ยัง ยัง
เสร็จแล้วเราก็เอาไปตากแดดให้มันแห้ง เราก็มาเก็บ เก็บ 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 เก็บไว้ เก็บไว้แล้วก็เราเอามากิน
เราต้องหางก่อนกิน หางไฟ
แล้วก็มาตากนะคะ มีหนึ่ง สอง สาม มีสาม
มีนะ
นะคะ น้องสาวหอมก็เก็บแล้วนะคะ มันแห้งแล้วนะคะ นี่มันก็จะเป็นแบบนี้นะคะ จะเห็นผักแล้วก็พริก นี่ก็เป็นขิงนะคะ ก็จะมีแค่นี้นะคะ แล้วก็จะเอาไปให้คนข้างบ้านแน่ แล้วก็ให้พี่น้องนะคะ นี่นะคะ นี่ค่ะ แล้วก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วนะคะ ตอนนี้ก็สำหรับวันนี้น้องจ๋ามหอมก็ขอลาไปก่อนนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งนะคะ แล้วก็กดติดตามให้ด้วยนะคะ เพื่อจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆ จากน้องจ๋ามหอมนะคะ สำหรับวันนี้น้องจ๋ามหอมก็ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ